You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับ Today FC การ Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โอ้โห เรือใบสีฟ้าเนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงๆนะครับ เพราะว่าข่าวที่ออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบดีนะครับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขาท้ารบท้าชนท้าต่อยพรีเมียร์ลีกครับ คือจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย แล้วก็ต้องการให้ยกเลิกกฎ APT กฎอะไรที่พรีเมียร์ลีกตั้งเอาไว้เมื่อช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยที่พวกเขาเนี่ยมองว่ามันไม่เป็นธรรม มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์สำหรับทีมที่มีโอกาสในการหาลู่ทางหาเงินทำธุรกิจนู่นนี่นั่นทำไมต้องมาผ่านคณะกรรมการอะไรให้มันเสียเวลานะครับซิตี้ก็เลยบอกว่างั้นก็ลุยกันหน่อยไหมลุยกันสักตั้งหนึ่งสำหรับเคสนี้คดีนี้ไหนๆพวกเองก็จะมาฟ้องร้องข้าแล้วเนี่ยไอ้115 กระทง115 คดีเนี่ยดังนั้นขอลุยสักตั้งเลยดีกว่า เรียกว่ามันเหลือเกินนะครับในสงครามกลางเมืองสงครามกลางเมืองพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวลุยกันในประเด็นนี้ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย พี่ช่างกล้าเหลือเกินคือแบบคุณรวยไม่พอคุณมีเงินไม่พอคุณยังแบบรู้วิธีในการเล่นงานพรีเมียร์ลีกซะด้วยนะครับคือเหลี่ยมเยอะมากนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อพวกเขาระดมสมองนะครับจากนักกฎหมายจากคนเก่งๆที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปว่าจ้างมาแบบ 2-3 บริษัทนะครับเอาคนที่เก่งที่สุดในเรื่องของกฎหมายการแข่งขันอะไรแบบเนี้ยนะครับจนกระทั่งพวกเขาไปเจอว่าเฮ้ยมันสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้นี่หว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกฎ APT ที่มันถูกตั้งขึ้นมาในช่วงเดือนธันวาคมปี 2021 นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยมีการเทคโอเวอร์โดย PIF นะครับกลุ่มทุนที่ร่ำรวยมหาศาลของซาอุดิอาระเบีย กฎเนี้ยมันออกมาเพื่อสร้างความเสมอภาคระหว่างทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับคือห้ามสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยดำเนินธุรกิจด้วยมูลค่าที่เกินจริงมูลค่าที่โอเวอร์เกินไประหว่างสโมสรกับบริษัทในเครือที่เป็นเจ้าของทีม เรียกได้ว่าพอกลุ่มซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลเนี่ย นะฮะนิวคาสเซิลก็จะสามารถที่จะ ทำธุรกิจอะไรก็ได้ กับกลุ่มของ ซาอุดิอาระเบีย ถูกไหมครับ รวมถึงแมนซิตี้ที่ก่อนหน้านี้ ก็มีกลุ่มอาบูดาบี นะครับท่านชีคมันซู ก็จะทำอะไรก็ได้ ถ้าหากว่ามันไม่มีกฎนี้ มันก็เลย เกิดกฎ APT ขึ้นมา แล้วกฎเนี้ย เป็นกฎที่แบบ แมนซิตี้เองก็รู้สึกอยู่แล้ว ว่ามันไม่ชอบธรรมว่ะมันรู้สึกมันไม่แฟร์เลย แล้วพวกเขาคือเหยื่อแห่งการกีดกัน จากพรีเมียร์ลีกเลย กฎที่ พรีเมียร์ลีก ตั้งขึ้นมาแล้วเป็นกฎที่คู่แข่งของพวกเขาเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเห็นด้วยนะครับ2ใน3เห็นด้วย มี14ทีมจาก20เห็นด้วย พอมันร่างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แมนซิตี้รู้สึกทันทีว่าเฮ้ยแบบเนี้ย มันทำกฎขึ้นมาเพื่อขัดขวาง ความสำเร็จในสนามของพวกเขา แล้วแมนซิตี้เรียกกฎนี้ว่าเป็นกฎ พวกเผด็จการ กฎที่แบบพวกมากลากไป ซึ่งตรงเนี้ยแมนซิตี้ก็เลยเฮ้ย กูต้องฟ้องร้อง กูต้องเอาเรื่องเอาราวให้ได้ แล้วถ้าหากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ประสบความสำเร็จในการเรียกร้องครั้งนี้นะครับซึ่งสื่อ The Times นะครับซึ่งเป็นสื่อน้ำดีสื่อที่น่าเชื่อถือของอังกฤษเนี่ย ได้มีการขีดเขียนแล้วก็พิจารณา ความเป็นไปได้ของคดีนี้ แมนซิตี้ก็มีสิทธิ์ที่จะชนะคดีนะครับ แล้วมันจะส่งผลให้ เป็นการพลิกโฉมหน้าวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทันที แล้วมันจะส่งผลกระทบ ไปในวงกว้างนะครับทั้งแง่บวกและแง่ลบ สโมสรที่ร่ำรวยอยู่แล้วอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะมีสิทธิ์ ในการทำการค้าขายในการทำธุรกิจกับผู้สนับสนุนของพวกเขา โดยที่ไม่ต้องผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการอีกแล้วนะครับ และแน่นอนเมื่อแมนซิตี้ชนะคดีได้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห แมนซิตี้ก็จะสามารถเพิ่มรายได้ของตัวเองเป็นจำนวนเงินมหาศาลครับ จากหลายทิศหลายทางที่พวกเขาสามารถที่จะดีลได้ และก็แน่นอนครับถ้าแมนซิตี้ชนะคดีปุ๊บเพิ่มรายได้ได้ใช่ไหมฮะยิ่งทำให้พวกเขาจะสามารถใช้เงินจับจ่ายใช้สอย ในการซื้อนักเตะ ได้มากกว่าเดิมด้วย ซึ่งในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาพวกเขายังทำไม่ได้เพราะมันเกิดกฎ APT ในช่วงปี 2021 ขึ้นมาครับ คือเป็นการ กีดกันแล้วก็ขัดขวางไม่ให้พวก ทีมรวยๆอย่างซิตี้อย่างนิวคาสเซิลอย่างเชลซีเนี่ยของท็อดด์โบลี่เนี่ย ทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ ซึ่งซิตี้เองก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ชอบธรรม มันไม่ใช่ ก็เลยจะมีการฟ้องร้องเนี่ยครับกับทางพรีเมียร์ลีก ซิตี้ต้องการแก้กฎนี้ครับแก้กฎ14เสียงต่อ20หรือว่า2ใน3โดยซิตี้เนี่ยให้เหตุผลในครั้งนี้ว่าทางพรีเมียร์ลีกรวมถึงคู่แข่งในลีกเนี่ยกีดกันสโมสรพวกเขาโดยเฉพาะสโมสรที่มีชาติอาหรับเป็นเจ้าของเพราะว่าชาติอาหรับเนี่ยร่ำรวยมหาศาลอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ซิตี้บอกว่าเรื่องนี้ยอมรับกันไม่ได้ โดยที่ซิตี้เนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยสปอนเซอร์ควรจะเป็นผู้กำหนดมากกว่าคณะกรรมการ ว่าเอ้ยพวกเขาจะสนับสนุน support ด้วยเงินเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าต้องผ่านคณะกรรมการอะไรแบบนี้มันไม่ได้ ซิตี้ไม่ยอมครับ ซิตี้พร้อมอย่างเต็มที่นะครับ ในการที่จะเอาชนะคดีนี้ให้ได้ เพื่อสิทธิและผลประโยชน์ของตัวเอง แล้ว มันอาจจะทำให้บางทีม ที่โดนกดโดนกีดกัน ได้มีการเดินที่สะดวกโยธินมากกว่านี้อย่างเช่นเชลซีของชอตโบลี่อย่างเช่นนิวคาสเซิลที่มีเซล่าซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านกีฬาของทางซาอุเนี่ย เป็นเจ้าของเป็นสปอนเซอร์อยู่ และซิตี้เองก็เชื่อมั่นว่าพวกเขาจะชนะคดีด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเขารวบรวม หลักฐาน รวบรวมข้อมูล แล้วก็เชื่อว่าจะเรียกค่าเสียหายได้หลายสิบล้านปอนด์ แล้วซิตี้เองก็บอกเลยว่า พวกเขา คือเหยื่อ พวกเขาคือทีมที่ถูกกลั่นแกล้งเพราะซิตี้เองก็บอกว่าเนี่ยอย่างแมนยูเนี่ยอริร่วมเมืองเนี่ย ที่ผ่านมาแมนยูใช้ชื่อเสียงดำเนินธุรกิจ แล้วพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เห็นว่าอะไรเลย ทำไมพรีเมียร์ลีกถึงปล่อยปละละเลยล่ะแต่พวกเขาเนี่ย ไม่ได้มีชื่อเสียง ในอดีตวันวานหรือความสำเร็จด้านกีฬาในอดีต แต่ทำไมต้องโดนกลั่นแกล้งในตอนนี้ โดยที่ซิตี้บอกว่าเฮ้ย ไอเรื่องสปอนเซอร์ถ้าคุณปล่อยฟรีถ้าคุณปล่อยไฟเขียวเอาตรงๆก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะชำระหนี้พร้อมที่จะจ่ายภาษีอะไรต่างๆตามที่พรีเมียร์ลีกกำหนดด้วย ซึ่งเรื่องเหล่านี้บอกเลยว่าโอ้โหซิตี้ พร้อมเต็มที่นะครับ พร้อมเต็มที่ที่จะ เอาเรื่องพรีเมียร์ลีกให้ถึงที่สุดนะฮะ ซึ่งการออก action ครั้งนี้นะครับของทางซิตี้เนี่ย หลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกูรู commentator สื่ออังกฤษ ต่างมองว่า แมนซิตี้มีนัยสำคัญ ก็คือกำลังเล่นเกมกับพรีเมียร์ลีกเพราะพวกเขารู้มาเหมือนแอบรู้มาว่าไอ้คดี115คดีเนี่ย115กระทงเนี่ย ที่พวกเขาผิด ไม่ว่าจะเป็น ไม่แจ้งข้อมูลทางการบัญชี ในช่วง2ปีนะครับก็โดนไป54กระทง ไม่ให้ความร่วมมือในการส่งข้อมูลเรื่องของค่าจ้างนักเตะค่าจ้างของโค้ช อันนี้ก็โดนไป14กระทง ไม่ทำตามกฎ FFP ของทางยูฟ่าโดนไป 5 กระทงฝ่าฝืนกฎของ PSR ของทางพรีเมียร์ลีกโดนไป 7 กระทง แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนของทางพรีเมียร์ลีกเนี่ย ในช่วง 5 ปี 5 ซีซั่นโดนไปอีก 35 กระทงรวมกันเป็น 115 กระทง 115 กระทงตรงเนี้ย แมนซิตี้รู้มา ว่าพวกเขาโดนแน่ และจะโดนแบบอาจจะหนักหน่วงด้วยหนักหน่วงอะไรครับคือปรับตกชั้น แล้วก็ริบแชมป์ ถ้าเป็นเช่นนั้นบอกเลยว่าทีมแตกครับ นะฮะและแมนซิตี้ก็ไม่ยอม ที่จะยอมให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น แมนซิตี้ไม่ยอมครับ ที่จะโดนโทษสถานหนัก เพราะว่ามันเลยทำให้โอ้โห ทุกอย่างเริ่มต้นจากติดลบทันที ทีมแตกแน่นอน ซิตี้พยายามที่จะไกล่เกลี่ยครับ ซิตี้พยายามที่จะป่วนทีมกฎหมายของพรีเมียร์ลีก เพื่อเป็นการต่อรอง แล้วก็นำมาซึ่งการไกล่เกลี่ย ว่าเฮ้ย ไอ้โทษเนี่ยเดี๋ยวขอยอมรับโทษได้นะ แต่ไม่เอา เป็นแบบลงโทษหนัก สถานหนักเนี่ยไม่เอา เป็นไปได้ไหมที่จะลดโทษ ด้วยการแค่ปรับเงิน แล้วก็ตัดแต้ม ถ้าเป็นตัดแต้มปรับเงินเนี่ย พวกเราพร้อม ที่จะให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยลงโทษทันที นะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะออก action อย่างไร หลังจากที่โดนแมนซิตี้ฟ้องร้องในคดี APT นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างความฮือฮามากนะครับจนกระทั่ง ทีมอย่าง everton กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่โดนตัดแต้มเพราะว่าทำผิดกฎ PSR เนี่ย ได้แต่มองตาปริบๆนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้115 คดี115 กระทง กับ สิ่งที่ everton กับ นอตติงแฮมฟอเรสต์โดนตัดแต้มเนี่ยมันคนละเรื่องกัน มันคนละทางกัน เพราะทั้งท็อฟฟี่เจ้าป่า ทำทีมขาดทุนเกินกำหนด งบดุลในบัญชีเนี่ยมันเห็นชัด แต่ในเคสของแมนซิตี้115 คดีมันมีเรื่องเชิงเอกสารครับ ที่ต้องมาสืบสวน ที่ต้องมา ตรวจสอบ และต้องพิสูจน์กันเยอะมากมันเลยทำให้มันกินเวลานานครับ ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย นะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้แมนซิตี้กำลังหาวิธีทาง ให้พวกเขาเนี่ย ได้อะไรจากพรีเมียร์ลีกด้วย นะครับก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่ก็มีโอกาส ที่จะทำให้พรีเมียร์ลีกเนี่ย ยอมผ่อนปรนจากหนักเป็นเบาเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เพราะว่าทีมกฎหมาย ของทางแมนซิตี้นี่เก่งมาก คือรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเล่นอะไรกับทางพรีเมียร์ลีกซึ่งทางพรีเมียร์ลีกเองก็มีการว่าจ้าง บริษัทเก่งๆเข้ามาสู้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกัน ส่วนเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์บอกเลยครับว่ามองตาปริบๆครับ ไอ้ครั้นที่จะไปว่าจ้าง3บริษัท แล้วต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานเนี่ย20 ล้านต่อเดือนเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตังค์หรอกฮะ ตอนนี้ลำพังในการหาทางในการใช้หนี้ก็เหนื่อยแทบจะรากเลือดอยู่แล้วสำหรับเอเวอร์ตันนะฮะ ยังเป็นหนี้ ฟาฮัดโมชิรีเป็นหนี้กลุ่ม777 Partners นะครับเป็นหนี้สนามในการสร้างสนามใหม่นะครับยังต้องหาเงินมา จ่ายเงินเดือนค่าแรง ตัวโค้ชตัวนักเตะด้วยตัวพนักงานด้วยบอกเลยว่าไม่มีเงินที่จะไปสู้กับทางพรีเมียร์ลีกหรอกครับดังนั้นก็ได้แต่มองตาปริบๆเนี่ยแหละนะครับปล่อยให้แมนซิตี้เขาได้โชว์พลังอำนาจในการสู้กับทางพรีเมียร์ลีกดีกว่า นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าฮือฮามากตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว รอดูกันว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรอีกไม่นานรู้เรื่องฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพจก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ฮะเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized.